ดังนั้นทุกคนเนี่ยที่เกิดมาไม่มีใครไม่มีทุกข์โยมทุกคนมีทุกข์หมดมีทุกข์มากหรือน้อยเท่านั้นพระศาสดาเห็นเลยว่าขณะจิตเดียวที่ไม่มีความทุกขเลยเนี่ยไม่มีเลยสำหรับบุรุูชนในโลกเนี่ยเว้นอาหาันขีณนาศพเท่านั้นที่ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิต เรานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนั่งสมาธิรู้ลหมหายใจเข้าออกเนี่ยนะยมว่ามีไหมสักครั้งหนึ่งที่ไม่มีสักขณะจิตที่ไม่คิดอกุศลหวัวไม่ได้เลยนะนั่งสิบครั้งก็มีสิบครั้งนะนั่งร้อยครั้งก็มีร้อยครั้งใครสามารถที่ไม่คิดอกุศลได้เลยแม้ เข้าปลายขนทรายที่เข้าไปสัมผัสพระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว์ในส่วนที่สุดไม่สัมผัสอกุศลเลยใครทําได้อย่างเนี้ยพระศาสดาจะพยากรณ์ว่าคนนั้นจะปรีนิพพานในปัจจุบันในอัตภาพเนี้ยก่อนตายปรินิพพานแน่นอนอืเนี่ยพระองค์บอกวิธีไปแล้วดังนั้นถ้าเราอยากจะปรินิพพานในปัจจุบันเนี่ยไม่ยากเลยอยู่ที่ความเพียร ทำยังไงให้จิตมันเป็นกุศลตลอดยบสี่ชั่วโมงทุกวินาทีทุกเซียววินาทีไม่สัมผัสอกุศลเลยปุ๊บเนี่ยยมปรินิพานแน่นอนตามการพยากรณ์ของพระศาสดา,ศาหรือกําลังมีความทุกข์แล้วอยากจะแก้ทุกข์ใช่ไหม,มเหมือนยัสสก,กุลบุตรเนี่ยลูกคนรวยเกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่า บอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอมาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลยตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยัสสา,ศาก็เลยเอยสนใจนะมาขอฟังธรรมะหน่อยเพราะว่าประสบความทุกข์ในชีวิตของตัวเองนะไม่มีวิธีแก้